ไปด้านบ้านนาฮีไปทางเลอ
อ๋อไปบ้านนาฮีอ๋อบ้านนาฮีไปนะพูนพูนโดดข้ามป่าเข้าไปทางพูนเลย
ไปทางไหนผู้สาว
เธอจะไป
อันนี้บ้านอย่างบ่
ชิเลอร์เธอจะไปชิเลอร์
รู้สึกแปลกๆสองคนนี้
ไป ไป ไปกันเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปก่อน
เดี๋ยวรอบหน้าเขาเหมาเลยนะรอบหน้านะเขาเหมา เมาหรือเหมา เมาเลย
เมาเหือ
โอเคเท่าไหร่อายเท่าไหร่
ว้ายเปียกหมดเลยหลอก
โอ้ยลุกขึ้น นี่เด้อ
<laughs>
เดี๋ยว นี่ เสียว พุ่ง
หยุดเอาเกือบก่อน
ไม่
เฮ้ย
คนบางคน
ว่ามีหยังว่ามีหยังเนาะ <laughs> ลีสไลเดอร์
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่
ฮะ
หันหลังด้วย
หมดเลยอ่ะ
โอ้ยตีลังกาสามตลบลบสามบาทตายแล้ว
ข้าพเจ้าเห็นเต็มเต็ม
เอาผมเป็นยัง
บ่น่าเลย
ผมเป็นยัง
ชูแวบชูแวบชูแวบอ้าวสองคนนี้ไปใส่
จะเอ
ไปด้านบ้านนาฮีไปทางเลอ
อ๋อไปบ้านนาฮีอ๋อบ้านนาฮีไปนะพูนพูนโดดข้ามป่าเข้าไปทางพูนเลย
ไปทางไหนผู้สาว
เธอจะไปชิเลอร์เธอจะไปชิเลอร์
อันนี้บ้านอย่างบ่ รู้สึกแปลกๆสองคนนี้
ไป อย่านะ
เอ้ย
เอาสบายดีสบาย
ไปหน้าฮี
สบายดี
ดีสบายด
สีบายดี
สองสาวขโมย
เจอ
แม่นสบายดีทุกคนพบกับสองสาวขโมยคือเก่านะทุกคนตอนนี้ก็คือเราจะไปใส่
คำหน้ากาย เริ่มสิบ่คือเก่าแล้ว
คือเก่ายังคือเก่าอยู่ทุกคนแต่ห่อแต่ใส่หมวกกันน็อกก็ซื้อ <laughs> มันนี่ก็คือไอ้สองคนจะพาเข้าไปใส่
ไปกับพระธาตุ
ธาตุเกตแก้ว
เกศแก้ว
ว้า ว
พระธาตุศักดิ์สิทธิ์เด้อ
แม่อยู่ที่บ้านนาฮีทุกคนแต่ว่าเขาก็ยังไม่เคยไปดอกถือว่าเป็นการไปครั้งแรกของเฮาเนาะที่ไป บ้านนาฮีแล้วก็ไปกราบพระธาตุเกศแก้วพร้อมทุกคนเขาจะไปเอาน้ำมนต์ก่อนเมื่อ
เดี๋ยว
อนุ
เอาน้ำมันต์
มนต์มาล้างโซ่ย
มาล้างโซย
อนุมนต์มาล้างโซ่ย
เอานั้นบ่
อ๋อ
มีเอียงบูฮู
แม่มีอยากมูหัว
ไม่เห็นเอียงอ้อมเฮิน ทั้งเบาทั้งหนัก
ไปเฮ็ดบุญประมาณนี้ทุกคน
วันนี้ให้มันเบาไปเลย
ไป ในเวลาทุกคนตอนนี้ก็คือมันฮ้อนแล้วมันเริ่มฮ้อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเนาะ
เอาเดี๋ยวใด ฮ้อนเดี๋ยวยังใดเดินทางไปน้ำกันเขา
แล้วก็ไปเบิ่ง
จะข้ามน้ำได้นี่
อ๋อมีน้ำอีก
เขาจะเอารถจักรขึ้นเรือได้ดิ
อ๋อเอารถจากนี้ขึ้นเรือ
ถ้าเป็น
ยันยังได้ขึ้นอยู่
ยังได้ขึ้นอยู่เพราะจะได้มันจะได้เสียวกันยังน้อย
โอ้
เขาจะขึ้นไปคอมเรื่อยๆแล้วดึกดักดึกดักดึกดักอยู่โอ้ยินแล้วบ่
เอาวันนี้เลยเนาะ
ตู้มเรื่องนี้เลย
มาทุกทีเสียวทุกที
เสียวทุกทีเลยนาฮีนาฮีเสียวทุกที
นะฮี บายทุกคนไปขึ้นเรือกัน
เดี๋ยวเข้ายังเปิด
ไปเลยนะฮี
เคยมาปะ
บ่เคยมา ครั้งแรกที่มา โอ้ข้ามขัวพร้อมอ่ะ มีขัวพร้อมทุกคน ว้าว เอ้าฮอดละเอ้าฮอดละ
ยัง
ฮะ
อ้าวแขกมาแต่ใส่
มันจอดรถ
เอ้า ฮอดละ
ลงไป
แขกมาแต่ใส่
ชิบ
ระวังรถ
ชิบ ชิบชวบอ้าว
ฮะ
โอ้มีแขกมา
ว้าว
แขกอีหลีบ่นี่
เอาถ่ายอยู่วะ
เอาเอา
แขกอีหลีบ่นี่ นะ
ฮัลโหล
เบื้องหลังอ่ะ
อยากกินอย่างกินรสเด้อเลือกกินรสแล้วจ่ายเอง
มีฮอตหนอกฮอตหนังทุกคนพะนะ
เอาก็ไปยะสันล่ะ
เอาเนี่ย หาน้องสาวไปเองไง
อันนี้เป็นบ้านอย่างบ่
โอ้สบายด
บ้านนาทาน
ี
บ้านนาทาน
โอ้บ้านนาท่านบอก
อ๋อ
บ้านนาทานจ้ะ
อ๋อ
ผู้สาวงามเด้อบ้านนาทาน
หากฮอตบ้านนาทานนะทุกคนยังบ่ได้ฮอต
เออ สาวบ้านนาท่าน
ยังบ่ฮอตบ้านนาฮีจ้าแต่ว่าเฮาแวะเสมอยก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน
บ้านนาทาน
ซื้อเนาะซื้อน้ำซื้อใน ขนม
โอ้งาม
ตามแต่นะทุกคน
ลงมา
โอ้งัวหลายนะเห็นไหม โอ้ กายมาเมื่อกี้ก็เห็นน้องๆหากระเลอะเฮียนที่บอกหรือจังไหนนะทุกคน บ้านแถวนี้ก็คักดีนะทุกคนก็คือแบบ ภูผาแบบงามหลายนะแล้วก็ต้นไม้ก็ ปลูกต้นไม้กินหมากเลยตั้งแต่เขาขับรถมาก็เห็นแต่ต้นไม้กินหมากเนาะแล้วก็จะเห็นเป็นใบอย่างหนึ่งก็คือแบบคือบุญคือสาเลยทุกคนปลูกแถวขัวเมื่อกี้นี่ก็คือคักดี คักหลายอะไปกินน้ำกินในก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อประมาณนี้
มันตอดมันตอดมันตอด ถึงแล้ว
พอละ
โอ้เลี้ยวขวา
โอ้
ทางเข้าบ้านนาฮีนะฮะ
ฮอตไวแท้
บ้านนาฮีนี่อยู่เมืองมหาไส้นะ
เอา
เมืองมหาไส้เข้ามาเมืองมหาไส้เลยเนี่ย
เอาตอนนี้มหาไซวะนี่
มหาไส้แล้วดิมหาไส้
เอาบ่แม่นว่าไปทางพุนมหาไซ
นี่แล้วมหาไส้เป็นเขตเมืองมหาไส้
อ๋อไปเขตของมหาไซบ้านนาฮี
อ๋อโอเค
โอ้ ทางลงทุกคน ปาติโท
โอ้เราจะได้ท้าทายกันแล้ว
<laughs>
ยังไง มากับเฮานะมันจังสีละ
คุณนะ ว้าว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 
มองใดบ่เคยไปก็ห้าไป จะไอ้ว่า
ว้าวสุดยอด
รถเฮาน่าจะข้ามได้อยู่
ว้าวโคตรหลายเลยเอ้าที่โคตรหลาย นะ อ๋อต้องข้ามบางนี้ไป โอ้มีคนแบบต่อขึ้นเรือเต็มเลยอ่ะ คุณนะอ๋อ
สิ ไปบ้านพุ่นบ่นาง
บ้านนาฮี
โอ้จะอยู่บ้านนาฮีบ่
อ๋อ
มันเอารถข้ามได้หรอวะย่างเนาะ
ยัง
โอ้
โอ้ย
ย่างดองสิน้ำลายเนี่ย
คุณนะทุกคน แล้วรถใหญ่ก็ต้อง แบบไหนต้องขับข้ามน้ำมาบ่
รถใหญ่กับมาท่าเอาของเด้มาเคืองนี่มาท่าเอาเคือง
อ๋อนึกว่า
สิมีรถไถทั้งพุ้นรถไถทั้งพุ้นขี่ข้ามได้บ่รถไถขี่ข้ามได้อยู่บ่นะ บ่ได้คือกันเนาะ
บ่ได้
ถ้ารถไถบ่ได้รถเฮากับบ่ได้น้ำเซบังไฟนี่แบบยังหลายเลย
น้ำขึ้นหลายเนาะ
น้ำขึ้นโคตรหลายเลย
โอ้ทุกคน Amazing มากเลยครับ ไปเดี๋ยวเราจะได้ข้ามน้ำกันแล้วอะ
ไป ยางลงไปเบิ่งเลย
โอ้ย ยังลงไปเบิ่งดีกว่า
ลงไปเบิ่งดีกว่า ไป
ไป
เอ้าจะยังบ่ไปอยู่
ย่างลงดีกว่าทุกคนพูดนะ
เอาอันนั้นกะ
ขี้ดินแบบขี้ดินแดงล้วนๆเลยอะ
มาไปใส่
โอ้ค่ะทุกคน เราเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะตอนนี้ก็คือแบบกำลังแบบขนเครื่องขนของอะ
ค้าเหือบ่
ออกโอ้ยขี้ดิน อ๋ออันนี้จะเป็นอย่างเป็นมันต้นนี่เนาะ อันนี้มันต้นบ่
แม่น
อ๋อมันต้นอ๋อกำลังไหลเงินเลยทางนี้
30
<laughs> กำลังไหลเลย ไหลราคากันเลยทางนี้ไปเดี๋ยวเราลงเบิ่งทางลุ่ม โอ้คุณนะ ว้าวก็คือแบบทางบ้านนาฮีก็จะเฮ็ดสวนมันต้นเขาก็จะเอาว่ามันต้นใส่เหือมาเนาะ โอ้คักหลายทุกคน นะทางพวกกำลังซักของซักเครื่องว้าวทางบนจูดอย่างเนาะ ว้าวทุกคนขายมันต้นพุ่นนะมันต้นล้วนๆเลยอ่ะเตาเขียวๆนะทุกคน ก็คือขับเหือ ผ่าน คือว่าต้องมีขัวเนาะแต่ว่าขัวยังพันแล้วหรือว่าจังไหนเนาะ อ๋อ จังได้ ถ้าใด
เรือมาล่ะ
ว้าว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 
<laughs> ยังมาเลย
โอเค ว้าวเรือมาแล้ว เราจะได้ขึ้นเรือกันทุกคนที่พุ่นหลายแห้งนะเราก็ต้องได้ใส่แพรปิดปากเนาะแพรใส่แมสประมาณนี้นะทุกคน ขออนุญาตใส่แมสเนาะ ก็คือแบบเต็มสุดเลยอะแบบจากสวมมือจากปีสังนะทุกคนก็คือกันขี้ฝุ่นไว้ประมาณนี้นะทุกคน เอา
ไปก่อนโลด
ได้เวลาแล้วจ้ะ
เตียงข้ามขึ้นไปเลย สองขั้น
ว้าวโอ้ถ้าพูดก็อาบน้ำ เป็นตาเย็นคักเนาะ
น้ำยังไหลแห้งอยู่แต่ว่าเขายังบ่สร้างโคด้วยเนาะโคยังบ่แล้วเลยเนาะไอ้
สอนแล้วเนาะอาบน้ำเย็นเย็น
น่าจะประมาณ สิ้นเดือนนี้แหละมั้ง
เลิกแห้งบ่ฮะ
สิ้นเดือนนี้น่าจะได้โคเนาะ
เออซักเครื่องทุกคนคุณนะ
อันนี้น้ำใส่น้ำเสียบังไฟฮะ ถ้าจะไปบ้านนั่นที่ไปทั้งบุญนะ
อ้าวแล้วเช่นยังไงจะสิลงนะปตี
แล้วมันคิดว่า
ยังไงดิใช้ว่าน้ำแห้ง
มันแห้ง
เอาเลย
แห้งแล้วแห้งกว่าเก่าเนาะ
ว่า
แต่ก่อนอยู่แต่เทิงผู้
อ๋อแต่ก่อนนี้เพิ่ม
อ๋อแต่นี้อันนี้แห้งไหลก็เก่าเนาะ
แห้งหลายกว่าเก่าแล้วไกลละไกลละ
เออ มีขวอีกบ่ตะกี้
นี่โคไม่ไผ่
อ๋อขวอยู่วันนั้น
โคไม่ไผ่
แต่ว่าตัวนี้มันหักบ่
โคไม่ไผ่
มันจะเพนะน้ำแห้งโพทุกคน
เอานี่ละเฮาก็จะได้เดินทางเข้าไปจ้างซีละ
สิได้ ขึ้นเรือแล้วทุกคน
ได้เดินทางขึ้นเรือเซียวกันอีกแล้ว
พูดนะ ว้าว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 
เอาวันนี้เขาจะพา
ไปได้ที่ละจักขั้น สองบอกมาเฮาไปก่อนเฮารถน้อย
เตรียมไปก่อนเลยเตรียมไปก่อนเลย
เฮารถน้อยไปก่อนเด้อ
ว้าว
ได้อันเขา
อ้าวลงแล้วลงแล้วไอเตียงลงแล้ว
พอดีเพื่อนให้ไปที่ละสองคันนะ
อ๋อ
พวกเจ้ารถยื้อ แต่ตำหลัง
คันเดียวเลย <laughs> อ้าวอ้าว
นี่นะ
ตื่นเต้น
ว่ายน้ำเป็นปะ
หมออ้าวเป็น
เฮ้ย
ระดับเฮาแล้วต้องเป็นอยู่แล้วทุกคน
เฮ้ย ต้องเกาะกันไว้แล้วล่ะเอา
<laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าก้อนขี้เมฆแบบคือมีจรวดแบบขับผ่านเนาะ
เออจะลวดแลนกาย
จรวดขับผ่านเลย อ่ะลงแล้วอันนี้ลงแล้วลงแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งไอเตียงลองเรือเนาะเอารถข้าม ว้าว
ได้อยู่
ไปกันเด้อบ๊ายบ
เม็ดบ่
บ๊ายบายไปก่อน
ายไปกันเด้ อโชคดีเด้
เดี๋ยวรอบหน้าเฮาเมาเลยเด้อรอบหน้านะเฮาเมา
อโอเค เมาหรือเมา
เลย
เมาเหือ
<laughs> เดี๋ยวเฮาเมาเลย เอากระเสียวหลายขั้นเท่ากระเสียว
ไป
มันได้ทีละสองจ้า
บ่
ไปแล้วไปแล้ว
เอาให้เตียงข้ามไปก่อนให้เตียงข้ามไปก่อน
อ๋อไปแล้
ไป
ว ว้า
นี่ครับจะได้บรรยากาศดีมากเลย
ว ออกเดินทางก่อนเลยไอ้เตียง
มี
ว้าวว้าวว้าว เอาแล้วทุกคนไอเตียงก็ไปแล้วเดี๋ยวเฮือมากอะ เป็นตาที่เฮาแล้วที่ได้ขึ้นเฮือนะคน กับเมื่อวานนี้ก็ขึ้นเฮืออยู่ที่นครพนมเนาะมื้อนี้ก็คือมาขึ้นเฮืออยู่ที่บ้านนาฮีนั่นเองทุกคน <laughs> ขึ้นแต่เฮือกับเฮือนะจ๊ะมื้อนี้คือล่องเรือกันเลยจ้า เดี๋ยวถ่ายคิวเฮาขึ้นเฮือแล้วทุกคนไป ว้าวแต่ว่าท้องฟ้างามหลายทุกคน อุยตา ว้าวมาแล้วคุณพร้อมหรือยั
เดียวกันอีกแล้วถอยหลังไว้
ง พร้อมแล้วพร้อมแล้วถอยหลังถอยหลัง ระวังเด้อ เดี๋ยวจะเพิ่มความเสียวกันแล้วทุกคน
ยัดไปก็ได้เนาะเดี๋ยวนะ
เพิ่มความเสียวกันแล้วว้าวว้าวว้าว คืออยู่บ่เนาะ ว้าว
โอเค เลย
ขึ้นมาเลยบ่เฮา
ข้ามไหมมอน
ฮะ
ข้ามดีกว่า เออข้ามให้เอื้อยคนเข้ามาก็ได้
เอาเข้ามา
เข้ามาโอเค
ความแล้ว
เอ้ยเข้ามาเอ้ย
<laughs> เอาซะเฮาเท่าเลย <laughs>
เอาไปยังไง
โอ้รู้สึกยังไง
เอามาเด้อฮะรู้สึกขาสั้นดิดๆๆๆอยู่นี่
ว้าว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 
เอาชุกเอาก่อนชุกเอาก่อน
เอา
สุกแล้วสุกแล้ว
ไม่ตี มา
ยิงบ่
ข้าวบอก
ชุกเอาก่อนชุกเอาก่อน ข้ามบ่เบิดบ่เบิดบ่เบิด
มาอยู่
อ๋อ
มันความหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวดิ
มันบอก
อ้าวพร้อมแล้วนะ
ต้องเอ็ดสมาธิตัว
ยืนเอาก็ได้ดิ เอาเขาพาเดี๋ยวนั่งเขาคือยืน
เออ
ยืนมันจะมัน ไม่ปีน
อ๋อ
อย่าปิงเด้
โอเคนะเขายืนเขาสิบตี
อย่าปิงแห้งเด้อ
ยังคือปีนอยู่
เอา
ไปเวลาแล้ว
ดีได้แต่เป็นเลือเครื่อง ถ้าเป็นเลือพายนะโอ้ย
หนังไห่เลย
กั้นหายใจอยู่ เอามารอบก้อนเลือพาย เลือพาย
อ๋อ
ไปแล้ว
ว้าวน้ำน้ำน้ำ จ้าจ้า
นี่
ว้าวทางนั้นกะแบบอันนั้นเนาะน้ำมันอะนะ น้ำมันปูดเข้าเหือ
โอ้น้ำเข้าน้ำเข้า
น้ำเข้าเหือนะ
ทำ
โอ้วิวโคตรคักเลย
ฮัลโหล ฮัลโหลบ้านนาฮี
<laughs>
บ้านนาฮี ฮัลโหล ว้าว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 
ว้าวว้าวว้า ว จบดีเด้อจบดีเด้อจ้า <laughs> โอ้ลุงโค้งอ่ะโคตรคักเลยอ่ะโคตรคักเลยโค้งโคตรคักเลย
โอ้อันตรายตัวเลยโอ้ โห อันตราย โอ้
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ เบิ่งไอ้เนี่ยเบิ่งไอ้เนี่ยกูก็เสียวโอ้โคตรเสียวเลยอ่ะ
ว้าว เป็นยังไง
ที่เข้าโค้งอ่ะ โอ้
ว้า
เข้าใส่
ว
โอเค
ก็ได้รถคันนี้
เท่าไหร่ไอ้เท่าไหร่
โอ้ ยเปียกมาเลยหลอก
40,000ไปครับ
โอ้ยลุกขึ้น อันนี้เด้อ
ได้สิเจ็บเด้อสิต้องให้
โอ้ยเดี๋ยวนี่ลุกออก เสียว
แต่ใจ
คุณ
ยอดเอาเกือบกัน
ไม่ได้
ปัด น้องปัดหลุมงาม
อ้าวรู้สึกว่ามีคนถ่ายเบื้องหลังจนหมดเลยอ่ะ
น้องปัดหลุมงามที่สุดในโลกเลย
แม่ลมงามที่สุดในโลกเลย
บ่เจ็บดิ
ฮะ
เจ็บบ่
เจ็บ
โอ้
เจ็บบ่เจ็บได้จากไหน
ยังไหนเก็บอะไรบ่
เจ็บบ่กดขี้ถังขนาดนั้น โอ้ย
เดี๋ยวเราจ่ายเงินก่อน
บ่
กลับมาจะให้เพื่อนก็ได้
ว่าสิ
ฮะ
ลงแล้วพอดีมันถูแซ่นั้นผัดครึ่งบ่อยู่อ่ะ
ขากลับมาจะให้เพื่อนก็ได้ไอ้
โอ้พูดอะข้างหลัง
หมดเลยทุกคนพุ่นนะ
ฮะ
ขากลับมาจะให้ก็ได้หรือว่าจ่ายขา
กวนเฮา
โอ้จ่ายรถเร็ว
ไป แล้วแต่
มาก็ไปเลยเนาะ
กลับมากันลืมมั้เนาะ
คนออกกันเดียวเฮือบัดนี้
ว่าแล้ว มัน ตาเบื้องขวามันกระพริบกระพริบมันต้องมีอย่างสักอย่างว่าตอนขึ้นเฮือนี่ว่าแล้วมันต้อง
พี่น้อง
โดนก้นขี้ถังอีมานั้นทุกคน
เห็น คือบ่จะคำเห็นบ่เมื่อกี้นี่เนาะ
โอ้ย เฮ้ย
มีคนบางคน
เลยฮอดแล้วบ้านนาฮีเดี๋ยวเฮา
ว่ามีหยังว่ามีหยังเนาะ <laughs> ลีสไลเดอร์
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่
ฮะ
ข้างหลังด้วย
หมดเลยอ่ะบ่เหลือเลยมันเลย
โอ้ตีลังกาสามตลบนบสามบาทตายเร
ข้าพเจ้าเห็นเต็มเต็มเลย
็ ว เอาบ่เป็นหยัง
เฮ้ยบ่น่าเลย
บ่เป็นหยังเฮากะว่าอยู่หั่นล่ะกำลังสิเบิ่งก็คือสิบ่เป็นหยังแต่กระแทกแห้งเมื่อกี้
เออนั่นแหละกระแทกเพ
เอามันขึ้นมาเด้ไป
ขึ้นมาเนาะขึ้นมา
มันถูแสนี่นะ
เข้าไปกราบพระธาตุก่อน
โอเคเฮากับบูฮูเนาะป้าเฮาไปต่อ
หมดเลยทุกคนหมดเลยแข้งขา
เออไปยังดอกป้า จับกองข้าวที่รถขึ้น
ไป โอ้ยน้องมาน้อยพูดนะ โอ้มาน้อยโอ้คือน้อยๆแท้โอ้ยผู้สาวน้อยที่ไปใส่นี่ บ้า อ๋อนางลิ้น
บุกความมาลอยความแล้วจังหน่อย
ขึ้นหน่อยบ่ดูสิหยังขึ้น
บ่ขึ้นดอก <laughs> เจ็บ
ได้บ่เป็นหยัง
เจ็บแล้ว
ฮะ
เจ็บแล้วอ่ะเจ็บก้นแล้ว
เออว่ะมันก็เสียวเลยเนาะ
ไม่น่าเลยอ่ะ บ่มีอย่างเราอยากมันเปียกอ่ะมันบอกคัก <laughs> อยากเปลี่ยนผู้ใดใจกันเลย
เอาชั่วโมงเดียว เอาขึ้นเลย
ขึ้นเลย เจ็บอยู่ป่ะ ขึ้นเลย
คิดจะได้แล้ววันนี้
ปิดกล้องเอา
เดี๋ยวมันแห้ง
มันก็แห้ง
แต่กระเจ็บด่างหน่อยนึง
แห้งเจ็บแห้งเลยแหละ
หลายเติบ
มา
มา ขับเลย
เอา 32อีกบ่นี่
เจ็บอยู่แล้วบ่ ฮะ
32อีก
โอ้ยนอคนเฮานี่เนาะ
มันหนาเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าอย่ามองอีเฮิรน
ไปขึ้น โอ้ บนหน้าเลยบนหน้าเลย โอ้มันสนอะ
โอ้
โอ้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 
ได้อยู่อันนี้บ่มีปัญหาหรอก อ๋อ เป็นยังไง
เจ็บด่า
ฮะ
เหงาเลย
เจ็บอยู่บ่
เจ็บเลยเนาะ
นี่ยังไง
ว้าว
เป็นยังไง
ว้าววิวภูเขาบ้านนาฮีอยู่ไกลกับ ภูเขาเลย
มีเขา ภูเขาล้อมรอบ
ว้าวทุกคนตอนนี้ก็คือเรากำลัง ขับรถเข้าสู่บ้านนาฮีกันแล้ว ว้าว อันนี้ตัวอย่างเนาะ คือในหนังเลยอ่ะ
ต้นหวายตัวนี้
คือในหนังเลย
ต้นหวาย
เนี่ยกับวิวภูเขาอยู่บนนี้แล้วก็มีต้นหวายอยู่บนนี้อ่ะ
เออหวาย
เอาข้ามอีกแล้วข้ามอีกแล้วโอ้ ส่วนทางหลังอะได้อะคลิปแบบช็อตเด็ดๆมันจะมีทางนี้มีทุกอย่างเลยอะ ตอนกระแทกอะทุกคนโอ้ย โคตรม่วนเลย ไปต่อ
เฮ้ย
โอ้ยงัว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 น้อยงัวน้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เออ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 
ขี้ดื้อแหงมันเป็นอย่างน้อยอ่ะ
เออ เออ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 
ขี้ดื้อแหง บาดกระต่าย บาดกระต่ายน้อย
เออเออเออ
โอ้โอ้โอ้ให้อย่างน้อ
มาจากไหน
โอ้งัวน้อยขี้ดื้อแหง
เออเออจังไหนนี่พี่สิแลนตรงโอ้โอ้โอ้เอาแลนตรงนี่เนี่ยโอ้ยมันแลนตรงมันกับเหนียวไทยยังไหน โอ้ยต้องก่อคาง
เอา แล้ว
เข้าไปเลยนะหาแมว
ขี้ดื้อแหง มันจะขนมันต้นมาหลาย
คนมันต้นเข้าไปขายตัวนี้เขานิยมปลูกมันต้นกัน ก็เลยจริงๆคนมันต้นออกไป ครับผมครับ ใหญ่ วันนี้เห็นยัง เห็นยังเฮ้ย
ทางเข้าวัดบ้านนาฮีโอ้ทางพูดก็เป็นวัด
ทางเข้าวัดบ้านนี้ วัดกับทะลุบ้านนั่นแหละ
โอ้
ทะลุถึงหมู่บ้านแต่
นี่เห็นแล้ว เห็นตัวบ้านแล้วทุกคน
บ้านนะครับโอ้ทางหน้าครับเห็นตัวบ้านแล้ว
โอ้
จะมีหัวนี่มีถนนเส้นนี้แบบงามมากเลยอ่ะ
วิวอะไรเนี่ย
ที่อยู่100 ล้านพันล้านเลย คนแถวบ้านนี้บ่ค่อยได้เจอพายุนะ
บ่
ภูเขากั้นเมิดเลย
เออ
พายุมากกับบ่แห้งนะ
คักเลย
สบายเลยสบายสบายเลย นะ เงาบ้านนี้ ด้านหน้านี่คือบ้านเรา คือมหาไซคำมวนครับ
ตอนนี้ก็คือจอดท่าไอเตียงนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ไอเตียงนำเข้า นำพาเขาเข้าไป ทุกคนวิวงามหลายเนาะ วิวโคตรคักเลย ไป <laughs> ไปทุกคน โอ้เด็กน้อยหลายเนาะ เด็กน้อย
ฮัลโหล บ้านนาฮีนี่ก็มีโฮมสเตย์
มีบ่
มี
อ๋อมีโฮมสเตย์พอมานะฮี โอ้คักหลาย
จะต้องไปติดต่อกับนายบ้าน
อืม
บ้านนาฮี
โอ้วิวข้างหลังโคตรคักเลยทุกคน
หลายๆที่มาช่วงเย็นนี่คืออยากว่าเบิ้งเขา ทำมาหากินตักน้ำใช้ประมาณเนี้ย เพิ่นก็อยู่ประมาณนี้หลังติดกัน คักบ่เพิ่นเขาคักเนาะ
ค่ะแบบเพื่อนกับเจ้าติดเดียวทุกคนแบบไกลเดียวหลายค่ะ
ติดกันเลยนะเพิ่นเขาติดกันนะ
แบบต่างจากบ้านทงของเราเลย
เพื่อนในบ้านเนี่ย
อ๋ออันนี้เพื่อนในบ้าน อ๋อเจะได้เจาะอยู่นี่
ไปพระธาตุเลยบ่ ย่างไปเอาบ่
นะ
ย่างไปเอาเนาะ
จอดรถใส่จอดรถนี่บ่ อ๋อโอเค